ฤดูการขนฟางเข่า ขนฟางเข่า เข่ายุ่ง เข่าสาง ร่วมด้วยช่วยกัน มื้อนี้ขนสองร้อยก้อนเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ฟาง ขนเขาเถียงหน้าเถียงหน้าเฮ็ดไว้ฟางอยู่ ห้าปีแล้ว ห้าปีเราจะขนฟางอยู่เนี่ย ขนฟางใส่เถียงหน้าเด้อจ้ะเด้อ เถียงหน้าเถียงนี่บรรจุได้ประมาณร้อยกว่า ประมาณร้อยกว่านี่แหละ จักแมนบ่แมน แต่ว่ากันบรรจุไว้ ฟ้าวเอาไว้เด้อพี่น้องเอ้ย หน้าฝนมาบ่มีเฟี้ยงเด้อจ้ะเด้อหน้านี่ก็ช่วงว่าบ่อึดเด้อ แต่ว่าขันแม่นหน้าฝนมานี่ตี ก้อนละห้าสิบก้อนละเจ็ดสิบเด้อ ฟ้าวเก็บไว้ผู้ใดก็ได้ อย่ามาอย่ามาว่าถ่าฟางหน้าปังเด้อ ขนลงทั้งข้างเอาถิ่มลงทั้งข้าง ถิ่มลงทั้งข้างมันจังบ่มุน เออนั่นล่ะค่อยเหยียบได้แม่ไปเหยียบให้ ฟางจะฤดูขนฟางเขาเถียงหน้า ขนไว้หลายๆพี่น้องปีไก่นี่บ่พอกินได้ไปซื้อหมู ได้ไปซื้อหมูอยู่ ห้าสิบก้อนเด้อ เก็ดก้อนสนอก เอามาเก็ดก้อนน้ำลุงสม ของลุงสมเก็ดก้อน คุณลาขึ้นไปเรียนน้ำเล่ากับคนไปพร้อม ขนใส่ซาเล้งไปคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง อืม หกก้อนให้ดอกเจ็ดก้อนไป อ้วนมันไงใส่ได้หรออ้วน เฝ้าขนไว้เด้อพี่น้องเอ้ยมันสิบ่พอ ยี่สิบก้อนแล้ว บ่นับก็ได้ดอกนับตอนเฮาอัดเอาก็ได้ บ่กะกาเอาซื่อๆเพราะว่าเฮาอัดไว้เท่าใด เฮาก็รู้ว่าเฮาอัดไว้เท่าใดเฮาก็ กะว่าปีหน้าซ้ำนี้ปีนี้บ่พอซ้ำนี้ ปีหน้าก็อัดเพิ่มจังซี่แหม ปีกายอัดไว้สองร้อยก้อนเด้อพี่น้องบ่พอเด้อจ้ะเด้อ ปี ปีนี้ว่า เสียวสี่ร้อยก้อน เอาสี่ร้อยก้อน เสียหำหน่อยเราเอาไปส่งออเดอร์ใส่บุเนี่ย สงสัยฟาร์มใหญ่วะ แต่ว่าของเฮาเนี่ยเฮาอัดไว้ให้งัวเฮาซื่อๆเนาะ มันบ่มีหม่องเก็บแหมเอา คันฝนคักๆนี่ก้อนละหกสิบก็ได้ขายเด้ ห้าสิบนี่มันเป็นย่างอยู่แล้วห้าสิบเนี่ย ก้อนละห้าสิบเลยแหละ เฮาจ้างเขาอัดเฮาก็ค่าขนมันก็ เศร้ากว่าบาทแล้วเนาะ เศร้าบาท คันจ้างเขาอัด ค่าขนเขาเอาเศร้าบาท เอาลงอีก เราเสียไว้ทั้งไตอีก เอาลงให้ได้หลายที่สุดนั่นแหละเพราะว่า มันเสียวใส่ใต้เถียงหน้านี่ก็สิบ่ได้เป็นยี่สิบอยู่บ่ ใต้เถียงหน้านี่ได้เป็นยี่สิบก้อนบ่เด้ อัดฟางอัดฟางขนฟางเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ คันบ่มีก็เฝ้าเก็บไว้พี่น้องต่อไปมันบ่มีเด้ อันนี้เฟี้ยงเขาอีเตี้ยเด้อจ้าเด้อ งัวมันงัวนี่งัวแปดตัวนี่ต้องเอาฟางไว้สี่ร้อยก้อนบ่เด้พี่น้อง ยามหน้านี่มันบ่กินดอกแต่ว่าหน้าฝนน่ะ มันบ่มีจ้ะ หน้าฝนนี่หมดมื้อละสามก้อนเลยจ้ะมื้อหนึ่ง เพราะว่าหน้าฝนนี่ถึงสิกินถึงสิกินหญ้าก็กินฟางหลายเพราะว่าเขาบ่มักหญ้าหน้าฝน งัวบ่ค่อยกินหญ้าเด้อพี่น้องหน้าฝนน่ะ หญ้าหลายก็จริงแต่บ่ค่อยกินหญ้าเขาสิมักกินฟางเด้อจ้ะเด้อ บ่รู้ว่าเป็นหยังคือกัน สิกินฟางหมดมื้อละสามก้อนเลยงัว งัวหกตัวนี่กินฟางมื้อละสามก้อน ปีหน้านี่สิมีงัวแปดตัว เพราะว่าตัวหนึ่งเอาไปส่งลุงแล้วงัวเลี้ยงให้ลุงตัวหนึ่ง คืองัวแปดตัวนี่ ก็สิกินหมดบ่เกินมื้อละสามก้อนดอกพี่น้องเช้าก้อนครึ่งแลงก้อนครึ่ง ประมาณนี้เทิงหญ้านำเนาะมีหญ้านำ ก็ให้กินหญ้าเฮานำ คันมีโกดังก็เอาไว้เป็นพันก้อนโลดผู้ใดก็ได้ งัวกินงัวงัวหกตัวนี่กินมื้อละสามก้อนบ่เด้ อัดไว้ได้หลายซ้ำซ่ามันมีเฝ้าอัด ต่อไปอัดสิไปถ่าวหน้าปังถ้าฝนตกนี่บ่ได้เด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้ อืมเฝ้าอัดไว้ผู้ใดก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นหม่องที่สองเด้อค่ะเด้อ เฮาก็เอามาวางไว้ก่อนแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้ เพราะว่ายังบ่มีหม่องเก็บค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดโรงเรือนแล้วก็สิได้เก็บ เพราะว่าได้ยินว่าวันที่ยี่สิบหกนี่ฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็จักแม่นบ่แม่นเฮาก็เก็บไว้ ตอนนี้ได้ฟางแล้วประมาณสามร้อยห้าสิบก้อนพี่น้อง ยังบ่พอค่ะ สิเอาอีกจักร้อยห้าสิบก้อนค่อยสิพอค่ะในฤดูกาลนี้เนาะค่ะเนาะ คนอัดฟางก็ยังบ่มาบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปอัดให้บ่ ก็ท่าเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตรงนี้ฟางตรงนี้ก็สิได้ประมาณ ได้อยู่ดอกค่ะร้อยก้อนเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงนี้ มื้อนี้ก็ขนแล้ว สองร้อยห้าสิบก้อน แล้วก็ขนเทื่อก้อนร้อยหนึ่งก็เป็นสามร้อยห้าสิบ เหลืออีก ประมาณร้อยห้าสิบก้อนค่ะพี่น้องค่อยสิพอในฤดูกาลนี้ก็ ยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ หาฟางไว้ให้งัวเด้อพี่น้องเด้อหน้าหน้าฝนน่ะมันหายากจ้ะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้แจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ